กินเองก็สั่นเองก็คอยทำนั่นทำก็พอทำกินได้ ก็ไม่ใช่พึ่งสั่นก็มันสั่นตั้งแต่พวกอีปูไอ้ต้นอยู่โรงเรียนนั่นแหละ
มันก็สั่นมาเหนียวทำแต่งานหนักเลย
ตอนนั้นก็ยังไม่นั่นนะ
ที่เจ้าก็
นี่ก็สั่นแต่ว่าพอทำกินได้
นี่เข้า
กินแล้ว
อิ่มแล้วก็กิน
เออ
แล้วทีหนึ่งนั่น
มากินแต่เฮ้ยพวกนี้ พวกนี้ไม่ทันกินนาทีเรากินแต่เช้านะ
อะไร
พวกไอ้ช่วยกับแม่มันกินแต่เช้านู่น
อืม
ไม่เอาดอก อันนี้ อะไรก็เจ็บมาทุกอย่างเลย มันก็ดีเรา แต่ว่าอยู่ไปเก่งไป นั่นไป
ระหว่างนั้นอีนางก็มานอนซะมึงเนาะ
อะไรเขาก็ไม่ให้อดให้อยากดอก เอาขันน้ำ
ขันขาวเพาะเลยนะ
กินแล้วก็ไปถ่ายรูป
ไม่ไปถ่ายตอนเย็นๆแดดร้อน
ก็ห้องน้ำห้องอะไรมันก็นั่น
หมาหมาต้นตื้อมาแต่
หมาก็ให้เขาดูดให้